อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูรายละเอียดนะครับในกิจกรรมใหม่ของเกม Creature of Sonaria กันนะครับเพื่อนๆว่าในกิจกรรมใหม่นะครับเพื่อนๆที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมีเงื่อนไขนะครับในการทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เจ้า Creature ตัวใหม่เนี่ยนะครับที่ได้อัปเดตเข้ามาพร้อมกับกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูวิธีการทำกิจกรรมใหม่กันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะครับคลิปวิดีโอของผมในช่อง TikTok ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับวิธีการทำกิจกรรมใหม่ในเกม Creature of Sonaria ในสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูนะครับรายละเอียดของกิจกรรมใหม่ในเกม Creature of Sonaria กันนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวละครฟรีให้เราด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่ากิจกรรม Harvest Event นั่นเองนะครับหรือว่ากิจกรรมแห่งการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ใหม่เนี่ยนะครับให้เราทำถึงสองอีเวนต์ด้วยกันนะครับโดยอีเวนต์แรกเนี่ยนะครับคืออีเวนต์ Honestly Work นั่นเองนะครับส่วนอีเวนต์หนึ่งเนี่ยนะครับคือ Harvest Turkey นั่นเองนะครับซึ่งนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูกันในส่วนของกิจกรรม Honest Work ก่อนละกันนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็จะมีของรางวัลนะครับเป็น creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกมเนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือเจ้า Karakro นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Karakro เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ตัวใหม่ที่ได้อัปเดตเข้ามานะครับในสัปดาห์นี้พร้อมกับกิจกรรม Harvest Event เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับวิธีการได้รับเจ้า Karakro เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Karakro เนี่ยนะครับได้จากกิจกรรม Honest Work นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเงื่อนไขในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม เงื่อนไขด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเงื่อนไขแรกนะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยนะครับทำการ survive นะครับ for หนึ่งพันสองร้อย นะครับ as a medium size or higher flyer นั่นเองนะครับเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับต้องทำการเล่นนะครับ creature ประเภท flyer นะครับหรือว่าตัวบินนั่นเองนะครับที่มีขนาดระดับกลางนะครับหรือว่าสูงกว่านั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆ ก็คือต้องมีขนาดตัวเนี่ยนะครับที่อยู่ในระดับ medium หรือว่าสูงกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับเล่นจำนวน พันสองร้อย แต้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยมาที่ View Creature ทางด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ Sky ทางด้านซ้ายนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นในโหมดของตัวบินนั่นเองนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการเล่น creature ตัวไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆที่เราเนี่ยนะครับต้องการจะเล่นก็คือลองกดไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับดูขนาดไซส์นะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับอย่างเช่นเจ้า S มือเนี่ยนะครับจะมีขนาด enormous นั่นเองนะครับหรือว่าเราจะเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นบานี้เนี่ยนะครับที่มีขนาด large เนี่ยก็เล่นได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น creature ตัวอื่นที่มีขนาด medium เนี่ยแบบนี้นะครับอย่างเจ้ากิบิเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเราเนี่ยนะครับห้ามเล่นนะครับ creature ที่มีขนาดตัวอยู่ในระดับ tiny นะครับหรือว่าขนาด small นั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยนะครับหากเราเล่นไปเนี่ยนะครับมันจะไม่ตรงกับเงื่อนไขนั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยเล่น creature นะครับที่มีขนาดตัวอยู่ในระดับนะครับ medium ขึ้นไปนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น medium นะครับหรือว่าจะเป็น enormous หรือว่าจะเป็นระดับอ่า large เนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆก็จะตรงเงื่อนไขนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการนำ creature ที่มีขนาดตัวนะครับตามเงื่อนไขเนี่ยนะครับเข้าไปเล่นภายในเกมนะครับโดยเราเนี่ยนะครับต้องเล่นตามจำนวนทั้งหมด พันสองร้อย แต้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็หลังจากที่เราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจนครบ พันสองร้อย แต้มเนี่ยนะครับเงื่อนไขแรกเนี่ยนะครับก็จะเสร็จสิ้นไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆเงื่อนไขที่สองนะครับก็จะเป็นเงื่อนไขให้เราเนี่ยนะครับทำการ travel นะครับ หมื่น sun นั่นเองนะครับก็คืออันนี้เนี่ยให้เรานะครับทำการเดินทางนะครับหรือว่าวิ่งไปรอบๆ map นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำหรือว่าวิ่งหรือว่าบินก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆให้เราทำการเคลื่อนที่ไปจำนวน หมื่น แต้มนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับจนครบ หมื่น แต้มเนี่ยนะครับเราก็จะเสร็จสิ้นเงื่อนไขที่สองนั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็น creature นะครับที่มีความเร็วในการบินหรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับเราก็จะเสร็จเงื่อนไขนี้ได้อย่างง่ายๆเลยนั่นเองนะครับเงื่อนไขที่สามนะครับเงื่อนไขนี้เนี่ยให้เราทำการ hatch or nest นะครับเพื่อนๆ the harvest mutation หนึ่งครั้งนั่นเองนะเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับให้เราทำการฟักไข่นะครับเพื่อนๆไม่ว่าเราจะเป็นผู้ฟักหรือว่าเป็นผู้ที่ถูกฟักออกมาเนี่ยนะครับให้เราทำการฟักไข่หรือว่าเป็นผู้ถูกฟักเนี่ยนะครับแล้วนะครับติดสถานะ harvest mutation หรือว่าการกลายพันธุ์แบบ harvest เนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเพื่อนๆย้ำอีกครั้งว่าเราจะเป็นผู้ฟักนะครับหรือว่าผู้ที่ถูกฟักก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราเนี่ยนะครับต้องทำให้การฟักไข่เนี่ยนะครับติดสถานะ harvest mutation หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับทำจนติดสถานะ Harvest Mutation ไปแล้วเนี่ยนะครับเงื่อนไขนี้ก็จะเสร็จสิ้นไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นผมทำการฟักเพื่อนผมออกมาหนึ่งคนนั่นเองนะครับโดยผมเนี่ยเป็นผู้ฟักไข่นะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนของผมเนี่ยนะครับทำการฟักไข่นะครับแล้วกำเนิดออกมาเป็นตัวอ่อนที่ติดสถานะ Harvest Mutation เนี่ยนะครับผมที่เป็นผู้ฟักเนี่ยนะครับก็จะเสร็จเงื่อนไขนี้และเพื่อนของผมนะครับที่เป็นผู้ถูกฟักเนี่ยนะครับก็จะเสร็จเงื่อนไขนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า quest นี้เนี่ยนะครับจะเสร็จสิ้นเงื่อนไขเนี่ยนะครับทั้งผู้ฟักและก็ผู้ถูกฟักเลยนั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะไม่งงกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับเงื่อนไขนะครับในกิจกรรม Honest Work นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆทำครบทั้งสามเงื่อนไขแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับนะครับเจ้า creature ที่มีชื่อว่า Karakro นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Karakro เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature นะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่เป็นนกนั่นเองนะครับเพื่อนๆคล้ายกับนกตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆน่ารักน่ารักนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Karakro เนี่ยนะครับก็จะได้ว่าเป็น creature นะครับที่อยู่ใน tier สามนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยจะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างที่จะเล็กจิ๋วนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเจ้า Karakro เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่สามารถนะครับ support เพื่อนร่วมทีมนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมแพ็คเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature นะครับที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้า Karakro นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะรับเจ้า Karakro เนี่ยนะครับได้แบบฟรีๆโดยการทำภารกิจนะครับของกิจกรรม Honest Work นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ตามเงื่อนไขที่เราเนี่ยนะครับได้ทำการอธิบายกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปทำเงื่อนไขนะครับของกิจกรรม Honest Work กันได้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายเลยนั่นเองนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องขอขายของท้ายคลิปนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น creature event หรือว่า creature ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อนะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X ได้เลยนะครับทางเราก็มี creature เนี่ยนะครับหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะครับมีมากกว่า ร้อย สายพันธุ์เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถทักแชทเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ